คุณเชื่อไหมว่าเวลาของโลกใบนี้กำลังจะหมดลง ป่าไม้ที่เคยเขียวขจีกำลังกลายเป็นทะเลทราย ทะเลที่เคยอุดมสมบูรณ์กำลังตายลงอย่างเงียบเชียบ เมืองที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะกำลังถูกกลืนด้วยควันพิษ โลกจะไม่เหลือที่ให้อาศัยอีกต่อไป มนุษย์ทุกคนอาจต้องเก็บของครั้งสุดท้าย เพื่อเดินทางไปยังดาวอังคาร โลกใบใหม่ที่ไม่เคยต้อนรับเรา ที่ซึ่งท้องฟ้าไม่เคยเป็นสีฟ้า ไม่มีเสียงคลื่น ไม่มีสายลม มีเพียงฝุ่นสีแดงและความหนาวเหน็บ นี่ไม่ใช่การย้ายถิ่นฐาน แต่มันคือการลี้ภัยครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ คำถามก็คือ เราจะเริ่มต้นใหม่ได้จริง หรือเพียงแค่พกความผิดพลาดเก่าไปซ้ำรอยที่นั่นอีกครั้ง วันนี้ WhatNext จะพาคุณไปสำรวจทุกความเป็นไปได้ทางวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างถิ่นฐานบนดาวอังคาร ชีวิตประจำวัน สังคมและการเมือง เศรษฐกิจและทรัพยากร หรือแม้แต่ผลกระทบที่ไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามนุษย์ย้ายไปอยู่บนดาวอังคาร ความเป็นไปได้ทางวิทยาศาสตร์ ปัจจุบันทั้ง NASA และ SpaceX กำลังร่วมมือกันหาคำตอบว่า มนุษย์จะอาศัยอยู่บนดาวอังคารได้จริงหรือไม่ แต่การพามนุษย์ทั้งโลกไปอยู่ที่นั่น มันไม่ใช่แค่การเดินทางไกล แต่มันคือการสร้างโลกใหม่ขึ้นมาอีกใบ การเดินทางจากโลกไปดาวอังคารอาจกินเวลานานเกือบ1 ปีเต็ม และเมื่อไปถึงสิ่งที่รออยู่ไม่ใช่สวรรค์ แต่คือสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย อากาศหนาวจัด อุณหภูมิเฉลี่ยติดลบ 60 องศา น้ำที่เป็นของเหลวแทบหาไม่ได้ อากาศเบาบางจนหายใจไม่ได้ และยังมีรังสีคอสมิกจากอวกาศที่อันตรายเกินกว่าร่างกายมนุษย์จะทนไหว นักวิทยาศาสตร์และนักคิดหลายคนพยายามหาทางแก้ปัญหานี้ หนึ่งในไอเดียที่โด่งดังคือข้อเสนอของอีลอน มัสก์ที่อยากใช้ระเบิดนิวเคลียร์ทิ้งลงบนขั้วน้ำแข็งของดาวอังคาร เพื่อให้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถูกปล่อยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ และอาจสร้างเอฟเฟกต์เรือนกระจก ซึ่งทำให้ดาวอังคารอุ่นขึ้น แต่คำถามก็คือก๊าซที่มีอยู่เพียงน้อยนิดจะเพียงพอจริงหรือ หรือทั้งหมดนี้อาจเป็นเพียงฝันกลางวันมากกว่าความจริงที่ทำได้ ดังนั้นถ้ามนุษย์จะย้ายไปจริง ๆ มันไม่ใช่แค่การสร้างจรวดที่บินได้ แต่ต้องสร้างเทคโนโลยีสำหรับเอาชีวิตรอด ตั้งแต่ที่อยู่อาศัยปิดผนึก ระบบสร้างน้ำ ระบบผลิตอาหาร ไปจนถึงเกราะป้องกันรังสี ซึ่งทั้งหมดนี้อาจต้องใช้การพัฒนาทางวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมที่ก้าวล้ำไปจากปัจจุบันอีกหลายร้อยปี การสร้างถิ่นฐานถาวร เราจะสร้างบ้านบนดาวอังคารได้อย่างไร เมืองบนดาวแดงอาจไม่ใช่เมืองกลางแจ้งที่เราเดินเล่นได้อย่างอิสระ แต่จะเป็นเมืองที่ถูกปิดล้อมด้วยโดมแก้วแรงดันสูง หรือไม่ก็อยู่ลึกลงไปใต้พื้นดิน เพื่อป้องกันรังสีคอสมิกที่สาดลงมาอย่างไม่หยุดหย่อน ที่อยู่อาศัยทุกแห่งต้องถูกควบคุมอุณหภูมิ ความชื้น และองค์ประกอบของอากาศอย่างเข้มงวด เพราะแม้แต่เพียงรอยรั่วเล็กๆ ก็อาจหมายถึงหายนะของทั้งเมืองได้ การเกษตรจะต้องอาศัยเทคโนโลยีขั้นสูง เช่น ฟาร์มไฮโดรโปนิกส์ โรงเรือนเพาะสาหร่าย หรือแม้กระทั่งการเพาะเลี้ยงเนื้อสัตว์ในห้องแลบ ขณะเดียวกัน น้ำและอากาศจะต้องถูกรีไซเคิลเกือบ 100%ไม่มีของเสียใดที่สามารถทิ้งออกไปนอกระบบได้ หมายความว่า มนุษย์บนดาวอังคารจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในระบบปิดที่จำกัดตลอดเวลา ไม่ได้เดินออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์ ไม่ได้สัมผัสสายลม หรือมองท้องฟ้าสีฟ้าอย่างที่เราคุ้นเคยบนโลก การออกไปกลางแจ้งแม้เพียงก้าวเดียว ต้องสวมชุดอวกาศที่อึดอัด หนัก และเสี่ยงอันตรายเสมอ คำถามคือ มนุษย์จะปรับตัวกับชีวิตที่ถูกจำกัดแบบนี้ได้จริงหรือ หรือสุดท้ายแล้วเราจะโหยหาบ้านที่เคยมีมากกว่าที่คิด ชีวิตประจำวันบนดาวอังคาร 1 วันบนดาวอังคารมีความยาวประมาณ 24 ชั่วโมง 39 นาที ซึ่งใกล้เคียงกับโลกของเรา ทำให้มนุษย์สามารถคงรูปแบบการนอนและตื่นได้เหมือนเดิม แต่แรงโน้มถ่วงกลับมีเพียง1ใน 3 ของโลก มนุษย์จะตัวเบาขึ้น กระโดดได้สูงขึ้น แต่ข้อเสียคือ กระดูกและกล้ามเนื้อจะเสื่อมสภาพเร็วขึ้น เพราะไม่ได้รับแรงกดเพียงพอ หากไม่มีการออกกำลังกายที่เข้มงวดในทุกๆวัน ร่างกายอาจเปราะบางจนรับน้ำหนักตัวเองไม่ได้ การเดินทางจากเมืองหนึ่งไปยังอีกเมืองหนึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ทุกเส้นทางเต็มไปด้วยทะเลทรายหินแดงกว้างใหญ่ไพศาล ต้องใช้ยานพาหนะที่มีระบบปิดสนิทและทนต่อรังสี การโรดทริปที่เป็นเรื่องง่ายบนโลก อาจกลายเป็นการผจญภัยที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงบนดาวอังคาร การทำงาน มนุษย์บนดาวอังคารอาจไม่สามารถเลือกอาชีพได้อย่างเสรีเหมือนบนโลก แต่จะถูกกำหนดตามความจำเป็นของสังคม เช่น วิศวกร นักวิทยาศาสตร์ เกษตรกรในระบบไฮโดรโปนิกส์ แพทย์ หรือแม้แต่เจ้าหน้าที่ซ่อมบำรุงระบบพลังงานและที่อยู่อาศัย ทุกงานมีความสำคัญต่อการเอาชีวิตรอดของทั้งสังคม สังคมและการเมืองใหม่ เกิดคำถามใหญ่เรื่องการปกครอง จะมีการก่อตั้งประเทศใหม่ หรือจะรวมกันเป็นสหพันธรัฐดาวอังคาร หรืออาจเกิดเป็นเมืองอิสระที่บริษัทเอกชนยักษ์ใหญ่เข้ามาควบคุม ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริง ๆ บริษัทอาจมีอำนาจมากกว่ารัฐบาลบนโลกเสียอีก ปัญหาความเหลื่อมล้ำจะเกิดขึ้นตั้งแต่วันแรก คนรวยย่อมได้สิทธิ์ย้ายไปก่อน ในขณะที่คนจนจำนวนมากอาจถูกทิ้งไว้บนโลกที่เสื่อมโทรมต่อไป เกิดความขัดแย้งระหว่างชาวโลกที่ยังเหลืออยู่ กับชาวดาวอังคารที่สร้างอารยธรรมใหม่ ที่อาจกลายเป็นชนวนแห่งความตึงเครียดครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ เศรษฐกิจและทรัพยากรบนดาวอังคาร ดาวอังคารมีแร่เหล็ก นิกเกิล และแร่หายาก ที่อาจใช้สร้างเครื่องจักรและโครงสร้างพื้นฐาน ชาวดาวอังคารอาจเริ่มอุตสาหกรรมเหมืองแร่ระหว่างดาว ที่กลายเป็นฐานเศรษฐกิจใหม่ของมนุษย์ การค้าขายระหว่างโลกกับดาวอังคารอาจเกิดขึ้นจริง เช่น โลกส่งเทคโนโลยีขั้นสูงไปแลกกับแร่หรือพลังงานที่ขุดได้จากดาวอังคาร แต่ต้นทุนการขนส่งอาจมหาศาลทำให้ของทุกอย่างมีค่ามาก เงินสดหรือเหรียญอาจไม่มีค่า สิ่งที่มีค่าจริงคือทรัพยากรที่จำเป็นต่อชีวิต เช่น น้ำสะอาด ออกซิเจน และพลังงานไฟฟ้า สิ่งเหล่านี้อาจกลายเป็นสกุลเงินใหม่ ใช้แลกเปลี่ยนซื้อขายทุกอย่าง แล้วถ้าหากใครผูกขาดการผลิตออกซิเจน น้ำ หรือพลังงาน คนผู้นั้นจะมีอำนาจสูงสุดในการกำหนดชะตาของชุมชนทั้งเมือง อาจนำไปสู่ระบบเศรษฐกิจแบบเผด็จการ หรือการปฏิวัติเพื่อแย่งชิงทรัพยากร และนี่คงไม่ต่างอะไรกับโลกใบเก่าเลย จิตวิทยาและวัฒนธรรม เกิดผลกระทบต่อจิตใจ มนุษย์จะใช้ชีวิตอย่างไรในโลกที่ท้องฟ้าไม่มีสีฟ้า มีเพียงฝุ่นแดงเต็มไปหมด ความเหงาและความคิดถึงโลก อาจทำให้ผู้คนจำนวนมากเกิดความเครียด หรือแม้แต่โรคซึมเศร้า อาจต้องมีนักจิตวิทยา และโปรแกรมเสริมกำลังใจ เช่น ห้องเสมือนจริงที่จำลองธรรมชาติบนโลก ชาวดาวอังคารอาจสร้างประเพณีและวัฒนธรรมใหม่ๆ เพื่อแทนที่สิ่งที่ขาดหายไปจากโลก ศิลปะอาจเน้นสีแดง ฝุ่น และทิวทัศน์ของดาวอังคาร กลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น ดนตรีและภาษาอาจพัฒนาไปตามบริบท เช่น การสื่อสารที่เน้นสั้น กระชับ เพราะสภาพแวดล้อมจำกัด อาจเกิดความภาคภูมิใจแบบใหม่ เหมือนการก่อกำเนิดอารยธรรมแรกในต่างดาว ในระยะยาว มนุษย์ดาวอังคารอาจมองตนเองว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่แตกต่าง และเหนือกว่ามนุษย์บนโลก สุดท้ายแล้ว การย้ายไปดาวอังคารอาจจะไม่ใช่คำตอบของการแก้ปัญหาที่เรามีบนโลก แต่เป็นเพียงการย้ายปัญหาไปที่ใหม่ ความเหลื่อมล้ำ การเมือง การแย่งชิงทรัพยากร อาจตามไปด้วยไม่ต่างจากเดิม คำถามสำคัญคือ ถ้าเรามีโอกาสสร้างโลกใหม่จริง ๆ เราจะทำมันให้ดีกว่าเดิม หรือเราจะทำผิดซ้ำอีกครั้ง เหมือนที่เคยทำกับโลกบ้านเกิดของเรา แล้วคุณล่ะ คิดว่ามนุษย์จะอยู่รอดบนดาวอังคารได้จริงหรือไม่ คุณจะเลือกย้ายไปที่นั่น หรืออยากอยู่บนโลกต่อไป ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กด subscribe และคอมเมนต์ว่าอยากให้ WhatNext พาไปสำรวจอะไรต่อไปในจักรวาลนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ